ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบานใจวันนี้มาสักการะหลวงพ่อคูณสุโธ ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขครับสาธุครับ นี่ก็เป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อเนาะ ครับ สวัสดีครับ นี่ครับช่างบ้านบ้านบานใจมาเที่ยววัดบ้านไร่ครับ โอ้โหแดดเจิดจระจ้าครับ เจิดจรัส แดดร้อนครับนี่ครับพระอุโบสถสวยๆครับ สวยมาก นี่ครับ นี่เลยครับ หลวงพ่อคูณครับ นี่ครับภายในบริเวณวัดนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมครับนี่ครับ วัดหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่เนาะ นี่ก็เป็นศาลากลางน้ำครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับ ศาลาโดมช้างเนาะ มีพญานาคครับ หลายสิบหัวเลยครับเนี่ยครับ คอยต้อนรับพุทธศาสนิกชนครับที่จะมากราบไหว้ขอพรเนาะ มาเยี่ยมชมครับนี่เลยครับ วัตถุธรรมเนาะ สร้างไว้เป็นสาธารณประโยชน์ครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ครับ เดี๋ยวช่างบ้านบ้านบานใจก็พาไปเยี่ยมชมข้างในครับ นู่นเลยครับก็มีพญานาคอยู่กลางน้ำตรงนู้นเนาะ แล้วก็มีเจดีย์ครับกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ ทางด้านขวามือครับนี่ครับลวดลายต่างๆเนาะ วิจิตรการตาแล้วครับ กว่าจะได้แต่ละตัวเนาะ ติดเศษกระเบื้องครับนี่ครับ ลายสวยๆครับจินตนาการครับ แต่ละดอกแต่ละลายเนาะโอ้โห นี่นะครับ อยู่กลางน้ำนะครับเป็นหนองน้ำเนาะ เขาเรียกว่าเป็นบึงก็ว่าได้ครับก็ใหญ่โตมโหฬารครับ วันนี้ก็ลมเย็นๆเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับ ครับนี่ครับข้างในเนาะ สวยๆครับประติมากรรมครับนี่เลยครับ ศิลปะทางวัตถุธรรมครับโอ้โหวิจิตรการตาครับตื่นตาตื่นใจเนาะ เรียนเชิญเลยครับสาธุชนที่จะมาเยี่ยมชมเนาะ สวยงามมากครับนี่เลยครับ โอ้โห วันนี้ก็มาเยี่ยมชมวัดหลวงพ่อคูณครับวัดบ้านไร่เนาะ โอ้โห ครับตื่นตาตื่นใจจริงๆครับนี่เลยครับ ครับนี่ก็เป็นศิลปะวัตถุธรรมครับที่เขียนไว้ว่าอนิจจังครับทุกขังอนัตตาครับ โอ้โห ศิลปินก็ใช้ความสามารถนะครับจิตรกรเนาะ ทั้งจิตวิญญาณเลยครับนี่ครับกว่าจะ เสกสรรปั้นแต่งลวดลายเนาะ โอ้ทึ่งในความสามารถครับต้องทุ่มเทพลังใจพลังกายครับ สวยงามมากครับตื่นตาตื่นใจกระโดมช้างเลยครับนู่นแหละครับสวยๆครับ โอ้โห ครับนี่ครับ ก็เป็นทางด้านทิศตะวันตกครับเบื้องนี้เนาะ ก็จะมีรูปกระทิงครับ นี่เลยครับ ร่างกายกำยำครับ คอยอยู่เบื้องทิศตะวันตกครับก็จะมีประจำอยู่4ทิศเนาะ นี่เลยครับ สวยงามตระการตาครับ นานนะครับ ตื่นตาตื่นใจเลยเนาะ ครับพอเดินไปอีกหน่อยครับทางทิศเหนือนี่ครับ ก็จะดูเหมือนเป็นทางเข้าอีกทางครับนี่ครับมีถนน มาทาง สระน้ำหรือบ่อน้ำหรือบึ้งนะครับนี่ครับ ก็จะมีถนนวิ่งผ่านครับเป็นที่จอดรถให้เข้าทางนี้ก็ได้เนาะ นี่เลยครับก็เข้าได้2ทางครับ สวยๆครับ นี่เลยครับก็จะเป็นทางเข้าทางด้านทิศเหนือเนาะ โอ้โห สวยงามตระการตาครับ นี่เลยครับ ก็เป็นทางด้านหางพญานาคเนาะสองตัวครับ พันเกลียวครับนี่เลยครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็สังเกตดูว่าทางหัวก็น่าจะเป็นทางเข้านะครับอยู่ทาง ทิศใต้เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นทางทิศเหนือครับก็จะเป็นด้านหางเนาะ นี่ก็เป็นประตูเข้านะครับ ก็จะมีรูปจระเข้อยู่ทางด้านทิศเหนือเนาะเท่าที่ สังเกตครับ ตื่นตาตื่นใจมากครับนี่ครับ เป็นกระเบื้องแปะเศษเนาะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละองค์ครับ ต้องทุ่มเททั้งจิตกายจิตใจนะครับ นี่เลยครับ เป็นประติมากรรมเนาะนี่ก็เป็นทางเข้าครับ เป็นทางเข้าที่ ผ่าบึงเลยครับ ตรงกลางบึงเลยครับเข้ามาครับที่จะมาเยี่ยมชมครับโดมช้างนี่เนาะ นี่ครับทางด้านทิศตะวันออกเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นทิศเหนืออยู่เนาะ นี่ครับทิศตะวันออกก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ก็จะเห็นม้าอยู่ไกลๆเนาะ สวยงามอีกเช่นกันครับ นี่เลยครับ นั่นเลยครับก็เป็นหนองน้ำล้อมรอบหมดครับเป็นศาลากลางน้ำโดมช้างเนาะ นี่นะครับทางทิศตะวันออกครับ ก็สวยงามอีกเช่นเคยครับรูปประติมากรรมต่างๆเนาะ ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปม้าเนาะ นี่ครับ เป็นเพดานด้านบนเนาะ ก็ยังคงความสวยงามไว้ครับ นี่ครับ สวยๆเนาะ ครับวันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจก็พามาเยี่ยมชมครับแดดร้อนครับแต่ลมนี่เฉยเฉยเย็นครับเย็นตลอดเวลาเลยครับนี่ครับ หนองน้ำก็ล้อมรอบครับ บรรยากาศดีมากครับปลอดโปร่งนะครับ นี่เลยครับทางด้านนี้เนาะใกล้จะถึง ด้านหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายต่างๆที่บอกนะครับว่าชื่ออะไรบ้างเนาะ ก็สาธารณชนครับที่จะมาเยี่ยมชมครับเรียนเชิญเลยครับตื่นตาตื่นใจครับกับศาลากลางน้ำที่เป็นรูปโดมช้างครับ นี่ครับ ก็มียักษ์เพี้ยนะครับนี่ครับ ที่จะคอยปกปักรักษาครับ นี่ครับเป็นองครักษ์ครับ ของท้าวเวสสุวรรณล่ะครับนี่เลยครับ ร่างกายก็กำยำเนาะ น่าเกรงขามครับ จินตนาการของจิตรกรครับไม่ธรรมดาครับ นานเลยครับสวยๆเนาะ ทางเข้านะครับในโดมช้างครับ นี่ก็เป็นลายกระเบื้องครับสร้างสีสันเนาะ สวยงามแล้วครับ กว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละอันเนาะ เป็นเศษกระเบื้องที่แปะลงไปครับ ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับของศิลปินเนาะ นี่ครับ เป็นทางเข้าครับในโดมช้างเนาะ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมด้านในครับ วัดบ้านไร่ครับของหลวงพ่อคูณเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศครับด้านในก็จะมืดนิดนึงเนาะ ก็จะมีประวัติความเป็นไปเป็นมา แล้วก็ทางขึ้นครับเป็นทางลาดเนาะ นั่นแหละครับ ก็บอกไปเป็น ชั้นนี้มีอะไรชั้นนั้นมีอะไรครับ สาธุชนที่จะมาเยี่ยมชมเนาะผมว่าทางลาดอย่างเงี้ยเดินขึ้นง่ายครับ ไม่เมื่อยเหมือนบันไดเนาะ เดินได้เรื่อยๆครับเยี่ยมชมจิตรกรรมฝาผนังครับ ที่ศิลปินครับเขาเติมแต่ง วาดไว้เนาะ นี่ครับฝ้าเพดานครับ สวยๆเลยครับเนี่ยตื่นตาตื่นใจครับ ในโดมนี้ไม่มีแอร์เนาะ แต่ลมมันผ่านมาได้ชิวๆแล้วครับ เย็นสบายครับด้านในครับ ก็มีรูปเหมือนของหลวงพ่อคูณครับประดิษฐานอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ ก็มากราบการะสักการะได้เนาะ ในโดมช้างนี่ครับ นั่นครับทางเข้าครับ นี่ครับจิตรกรรมฝาผนังครับ ศิลปะเนาะ วาดไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ ศึกษาครับได้เรียนรู้เนาะ ในโดมช้างแห่งนี้ครับ ในนี้ก็จะเล่นแสงสีเสียงหน่อยเนาะที่ช่างบ้านๆบานใจสังเกตเห็นครับ ก็สวยงามครับ นี่ครับเป็นทางขึ้นเนาะเป็นทางลาดครับ เดินสบายมากครับ ขึ้นง่ายครับเดินง่าย ไม่เหนื่อยครับ แล้วก็ไม่ปวดขาเลยครับนี่ครับ เป็นทางลาดขึ้นแต่ละชั้นในโดมช้างเนาะ เห็นเขาบอกว่ามี4ชั้นครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ นี่ครับ ตามฝาผนังก็มี ศิลปะครับเป็นวัตถุธรรมเนาะบ่งบอกครับ ให้ได้เยี่ยมชมเนาะ โอ้สวยงามครับลมพัดมาเย็นเลยครับ ไม่รู้มาเข้าทางช่องไหนเนาะ แหมดูครับ จิตรกรก็ มีอารมณ์ขันหน่อยนะครับ ครับนั่นครับตามฝาผนังเนาะจิตรกรก็วาดเป็นศิลปะไว้ครับ ใน ฝาผนังครับมาให้เยี่ยมชมกันครับเป็นระยะระยะเนาะ นี่เลยครับในโดมช้างแต่ละชั้นครับ นี่ก็เป็นปลาสื่อความหมายของความอุดมสมบูรณ์ครับอยู่เย็นเป็นสุขครับ นี่เลยครับ โอ้โห จินตนาการครับ ของจิตรกรเนาะ นี่เลยครับ ชั้นล่างเนาะที่ช่างบ้านๆเดินขึ้นมาครับตอนนี้ช่างบ้านๆบานใจก็น่าจะอยู่ชั้น3หรือชั้น2ครับ ก็สูงอยู่ครับ นี่ครับ ก็ดูได้ไม่เบื่อเนาะ ตามฝาผนังก็สวยงามครับนี่มีระเบียงให้ชมครับนี่ครับความงดงามครับ ภายในโดมช้างครับ สวยงามจริงๆครับ แต่ละโซน นี่เลยครับ ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็นี่ครับจิตรกรก็วาดฝันไว้ครับหน้าใครต่อหน้าใครเนาะ ก็ แล้วแต่ผู้จะมาทำบุญแหละครับจะเอาหน้าตัวเองติดไว้ที่ ฝาผนังโดมช้างศาลากลางน้ำนี่ก็ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพุทธศิลป์อีกชนิดหนึ่งเนาะใช้หินครับ แหมสวยงามครับ นั่นเลยครับ ศิลปะข้างผนังครับ มาเยี่ยมชมโดยไม่เบื่อเลยครับ เป็นทางลาดครับเดินสบายครับไม่เหนื่อยเหมือนขั้นบันไดเนาะโอ้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ คนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุครับเดินสบายครับนี่ ครับเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านบ้านบานใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ